ถ้าหากเอ่ยถึงพระกริ่ง เชื่อว่าหลายๆท่านคงนึกถึงพระกริ่งวัดสุทัศน์ใช่ไหมคะ พระกริ่งวัดสุทัศน์ พุทธคุณครอบจักรวาล มีเด่นด้านความเจริญก้าวหน้าชีวิตรุ่งเรือง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรามีพระกริ่งวัดสุทัศน์มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนั้น คอยติดตามรับชมนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ พระกริ่งแพพันล้าน รุ่นแรกของวัดสุทัศน์ค่ะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ทำพิธีพุทธาภิเษกณวัดสุทัศน์ สามวาระ ครั้งสุดท้ายเนี่ยทำพิธีถึง เก้า วัน เก้า คืนเลยค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะเป็นเนื้อนวโลหะพิเศษ หล่อโบราณค่ะ พระกริ่งก็คือพระพุทธรูปขนาดเล็กที่มีรูปแบบทั่วไปก็คือ เป็นพระพุทธรูปที่ประทับบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย เฉพาะด้านหน้า พระหัตถ์ขวาแสดงปางมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลา บนฝ่าพระหัตถ์จะมีหม้อยาหรือผลไม้ที่เป็นยาวางไว้ค่ะ ซึ่งพุทธลักษณะคล้ายกับพระไภษัชยคุรุ จนเชื่อว่าพระกริ่งทุกองค์ก็คือพระไภษัชยคุรุ เป็นพระพุทธเจ้าปางหนึ่งของลัทธิมหายานค่ะ เป็นครูในด้านเภสัช รักษาพยาบาล ตามความเชื่อนะคะ นิยมนำพระกริ่งอธิษฐานแช่น้ำทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ แล้วดื่มกินด้วยความเชื่อว่าจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ และเชื่อว่าจะช่วยขจัดพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย และด้านโชคลาภ มหาเสน่ห์ มหานิยมด้วยค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ มีการตอกโค้ดและหมายเลขกำกับด้านหลังค่ะ และองค์นี้นะคะก็ยังเป็นเนื้อนวโลหะพิเศษ หล่อแบบโบราณด้วยนะคะ ซึ่งการหล่อแบบโบราณนะคะ มีวิธีการหล่อค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรค่ะ และวันนี้เราก็นำวิธีการหล่อแบบโบราณมาฝากกันด้วยค่ะ ขั้นตอนนะคะก็เริ่มจากการขึ้นดินหุ่น ก็คือการแกะหุ่นตามรูปพรรณสันฐานที่ต้องการ จากนั้นก็นำมาหล่อเป็นองค์พระ ต้องการองค์พระที่ได้ครั้งแรก เรียกว่าแกนหุ่นดิน ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือเข้ารูปขี้ผึ้งค่ะ เมื่อได้แกนหุ่นที่หล่อเรียบร้อยแล้ว จะนำขี้ผึ้งมาพอกองค์พระ แกะตกแต่งรายละเอียดด้วยเสนียด เสนียดก็คือไม้ทองเหลืองปลายแบนค่ะ จนเป็นที่พอใจแล้วก็จะได้รูปขี้ผึ้งองค์พระที่ต้องการ จะให้เป็นแบบลักษณะอากะกิริยาแบบไหน ตลอดจนลวดลายตามความประสงค์ของผู้แกะแบบค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการพอกดินขี้วัวค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ขี้วัวค่ะ เมื่อได้รูปขี้ผึ้งมาแล้วนะคะ ก็นำดินขี้วัว ดินขี้วัวก็คือนำขี้วัวนะคะ มาคั้นเอาน้ำผสมกับดินเหนียวและทราย ให้ข้นจับกันเป็นก้อนแบบเหนียวแน่นนะคะ พอกให้ทั่วองค์พระหุ่นขี้ผึ้ง แล้วเจาะรูตรงปลายค่ะ เพื่อให้ขี้ผึ้งไหลออกมาเมื่อถูกความร้อนสูง ต่อมาค่ะ เทสารละลาย นำโลหะผสมที่หลอมละลายรวมกันเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ เทลงไปในเบ้าแม่พิมพ์ค่ะ ความร้อนจะทำให้ขี้ผึ้งละลายออกมาจากรูที่เราเจาะไว้ เรียกว่าการสำรอกขี้ผึ้ง โลหะผสมจะเข้ามาแทนที่ขี้ผึ้ง ได้รูปเป็นองค์พระที่เราต้องการค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการทุบเบ้าทิ้งค่ะ เมื่อขบวนการต่างๆที่ผ่านมานะคะสำเร็จไปด้วยดีแล้ว พอโลหะจับกันแข็งตัวและเย็นดีแล้ว ก็จะมีการทุบเบ้าดินที่หุ้มองค์พระไว้ออกให้หมดค่ะ ดังนั้นจึงมีการเรียกการหล่อโบราณว่า พระพิมพ์เบ้าทุบ สำหรับพระกริ่งองค์นี้นะคะ นอกจากจะเป็นการหล่อแบบโบราณแล้ว ยังเป็นเนื้อนวโลหะพิเศษด้วยค่ะ ซึ่งนวโลหะนะคะก็คือการนำแร่ธาตุต่างๆ เก้า ชนิด มาหลอมรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ สืบตำราต้นแบบที่บังคับในการสร้างพระกริ่งเนื้อนวโลหะสายวัดสุทัศน์ ประกอบด้วยโลหะ ห้า ชนิด ที่เรียกว่าเบญจโลหะ ได้แก่ เหล็ก ปรอท ทองแดง เงิน และทองคำค่ะ ถ้าเพิ่มอีกสองชนิดก็คือ เจ้าน้ำเงิน และสังกะสี รวมกันเป็นเจ็ดชนิด เรียกว่า สัตตโลหะค่ะ และถ้าเพิ่มอีกสองชนิดก็คือ ชิน และบริสุทธิ์ รวมกันเป็นเก้าชนิด เรียกว่านวโลหะค่ะ และนี่ก็คือพระกริ่งวัดสุทัศน์ พระกริ่งแพพันล้าน รุ่นแรก หล่อโบราณ เนื้อนวโลหะพิเศษ ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และทางช่องเราก็มีเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ชื่อเว็บไซต์ amuletpura dot com ค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ